สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์หรรษา ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะ <laughs> โอ้ย กลับจากธุระดึก แล้วก็ทำบอลทีมให้เมื่อคืนต้องยอมรับเลย ตาย อย่างที่ผมบอกแหละ ไอ้บอลถ้วยโคตรเล่นยาก ต่อก็ตาย รองก็ตาย โอ้โห นะ เออ สุดยอดเลย อะ ช่างแม่มัน แต่รอบแรกนะ เพราะว่าผมได้ดูแล้วก็เก็บข้อมูลสถิติ เออ แล้วก็วิธีการเล่น ผมจะมาดูไฮไลท์แต่ละคู่ ถ้าที่ไหนตัวคู่ไหนที่ผมสนใจนะ รอบหน้า เอาวันพฤหัสหน้า ผมจะมาแก้มือให้ ไอ้บอลนั้นนี่ ไอ้บอลยูโรเนี่ย ยูโรป้าเนี่ยนะ ค่อยว่ากันอีกที วันนี้ วันนี้มีสี่ตัวที่เข้าสูตรนะ ขออนุญาตลงแบบคลิปละตัว คลิปละคู่แล้วกันนะ เออ จะได้ จะได้ <laughs> จะได้โฆษณา อ่าโฆษณาไปหน่อย เพราะตอนนี้ผมเพิ่งทำใหม่แล้วก็ยังไม่มียอดผู้ติดตามเยอะนะ ค่อยมาวันละท่านสองท่านเอง เพราะว่าบางวันก็ไม่ลง นี่ก็ไม่ลงมาสองวันแล้วเมื่อคืนลงบอลทีมก็เสือกตายอีกนะ มาดูสกอร์บอลสกอร์ผมนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ตั้งแต่ทำมา ยี่สิบ กว่าคลิปผมตายวันเดียวนะครับ อ่ะ ช่างแม่มัน มานับกันใหม่ เอาบอลสูงแรกที่ถนัดตามสูตรนี้ก่อนเลยนะ หนึ่งเดียวไม่เหมือนใคร อ่า มันไม่มีคู่ไวนะครับผม เราเน้นที่แบบว่าชัวร์นะ แค่ไม่มาครึ่งแรกครึ่งหลังมีแน่นอน บอลมีสกอร์ครับผม บอลจะไม่จบศูนย์ศูนย์ คู่แรกวันนี้เราไปที่คู่แรกบินแรกนะ คลิปแรก ไปที่เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เตะเวลาห้าทุ่ม คู่ระหว่างวินิเชล วินิเชลเจอกับอ่าฮิตดิล็อกนะ ฮิตดิรอดเออ อ่านว่าฮิตดิรอด ดิรอด <laughs> นะ จำไอตัวเจ้าบ้านนี่ก็ได้นะ วินิเชลเนี่ย ใครก็น่าจะรู้จักมันดีอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะ ไอตัวนี้แหละ มันมีคู่เดียว รู้สึกว่าจะมีคู่เดียวแหละบอลเดนมาร์กวันนี้หาง่ายๆไม่ยาก แต่ถ้าท่านใดฟังที่ผมอ่าน อ่านอาจจะไม่เหมือนกับท่านท่านอ่าน เออ บางทีก็อ่านไปอีกคนละอย่างในเว็บก็จะไม่เหมือนกัน ก็ดูแต่ดูใต้คลิปนะของ YouTube ผมจะมาลงให้ว่าคู่ไหนคู่ไหน โอเคนะครับ เตะเวลาห้าทุ่ม เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งมีคู่เดียวครับผม คู่วินิเชลนี่แหละนะ เหมือนเดิมครับผม สไตล์เราอยู่รอกดสูงแรกนะ ที่ราคาครึ่งครบลูก ถ้ายิงไวปล่อยนะ ถ้ายิงไม่เกินใน สมมุติว่าเปิดมาปุ๊บ สี่ห้า นาทีมันยิงปั๊บ รอกดสูงแรก หนึ่งจุดห้า ย้ำได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเตะผ่านไป แปด นาทีขึ้นไปหา สิบ นาทีแล้วไม่ต้องตามปล่อยเลยครับผมนะมันมักจะมีลูกเดียวครึ่งแรก ภาวนาภาวนาเราให้มันแค่ว่ามันมาช้านะถ้าถ้าช้าแล้วปุ๊บมันจะเข้าทางเรา มันจะมีราคาครึ่งครบลูกแล้วก็มีราคา ศูนย์จุดห้า ด้วย โอเคนะครับ คู่นี้อยู่สูงแรก ก็ของผมที่จะให้สามคู่นี่คือเวลามันจะ พอดีห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าถ้าท่านใดตื่นมาเล่นตามคลิปสามคลิปสามคู่นี้ ท่านบวกแน่นอน นี่คือบอลสูตรนะ เออเอาเลยลองดูลองตื่นมานะนอนก่อน ตั้งนาฬิกาปลุกมาห้าทุ่มแล้วก็ต่อเที่ยงคืนตีหนึ่งสี่สิบห้ามีสามคู่นี้นะผมมั่นใจมากเลยสามคู่นี้ โอเคนะครับ รอกดสูงแรกถ้าไม่มาเหมือนเดิมครับผมต้องมีเวลานะถึงเล่นกับมัน รอย้ำครึ่งหลังนะ ทบเงินไปด้วย สมมติว่าคือสมมุติว่าครึ่งแรกเล่นไปเหมือนยังผมเคยบอกทุกคลิปแหละ มีตังหนึ่งพันบาทอย่างนี้เล่นไปครึ่งแรกก็เล่นสักสองสามร้อยก่อน พอไม่มาเอาเก็บครึ่งหลังไปอัดหกเจ็ดร้อยก็แบบนั้นแหละ แต่ครึ่งหลังมาอย่าไปรอครึ่งครบลูกนะครับนะกดตั้งแต่ลูกควบเลย แล้วก็ไม่ต้องกดหนึ่งลูก วันเวลาผ่านไปไปรอกดครึ่งครบลูกอีก คือไม่ต้องกดหนึ่งลูก กดตั้งแต่ลูกควบ ถ้าไม่กดลูกควบอีก มันจะยิงไวนะครับ นะ โอเคนะครับผม คลิปแรกบอลเดนมาร์กนะครับผม เตะเวลาห้าทุ่มคู่วินิเชล เจอกับฮิตนิรอตโอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รอไปต่อคลิปที่สองครับผม สวัสดีครับ